วันนี้พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปยังตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เข้าไปส่งเสริม และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากมังคุด ในการยกระดับมาตรฐานสู่ระดับสากล นับเป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชน สู่แพลตฟอร์มออนไลน์ ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ให้ความรู้ในเรื่องการแปรรูป และพัฒนาคุณภาพผลผลิต รวมทั้งรวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าที่โดดเด่น จากเครือข่ายผู้ประกอบการท้องถิ่น เข้าสู่ช่องทางการตลาด ในการจำหน่ายสินค้า จากผู้ผลิตไปสู่ผู้บริโภค โดยการส่งออกทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ จนเป็นที่ยอมรับ โอกาสนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษในหัวข้อ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ให้แก่ผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากรของมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน พร้อมให้ชี้แนะแนวทางการดำเนินงานพัฒนาเชิงพื้นที่สำหรับส่งเสริมองค์ความรู้ด้านวิชาการ ให้กับกลุ่มภาคีเครือข่าย เพื่อให้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน อันเป็นการยกระดับมหาวิทยาลัย ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ถูกต้องตามแบบแผน บนความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกองค์กร สู่การเป็นมหาวิทยาลัยมืออาชีพที่มีประสิทธิภาพ